สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นและรายการ 52 สัปดาห์รู้เพื่อรวยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องลำไยค่ะ ซึ่งการทำงานในสวนลำไยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นนะคะ เจ้าต้นลำไยอยู่ในช่วงแทงช่อดอกกันค่ะ ซึ่งการทำงานในสัปดาห์ที่แล้วนั้นประกอบไปด้วย ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะลำไยส่วนใหญ่อยู่ในช่วงแทงช่อดอกค่ะ ดังนั้นเกษตรกรควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ในกรณีที่ต้นลำไยไม่สมบูรณ์ ควรฉีดพ่นธาตุรอง และธาตุอาหารเสริม และฉีดพ่นทางใบ เพื่อให้ต้นมีสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น และที่สำคัญนะคะ เกษตรกรควรเข้าสำรวจโรคและแมลง บริเวณช่อดอกอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะหากมีการเข้าทำลายของโรค ก็ควรฉีดสารป้องกันกำจัดในทันทีค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เจ้าต้นลำไยก็อยู่ในช่วงเดิมค่ะ นั่นก็คือช่วงแทงช่อดอก เราไปติดตามรับชมแผนการทำงานในสัปดาห์นี้กันดีกว่าค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เกษตรกรควรให้น้ำกับต้นลำไยอย่างสม่ำเสมอ และเฝ้าระวังโรคแมลงศัตรูในระยะออกดอกด้วย เช่น หนอนม้วนใบ และช่อดอก หนอนกินดอก แมลงค่อมทอง ถ้าหากพบเห็นในปริมาณมากนะคะ ควรฉีดพ่นด้วยคาร์บาริล 85% ในอัตรา 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเองค่ะ แต่ในกรณีที่พบมวลลำไย ควรฉีดพ่นด้วยแลมดาโซฮาโลซารินนะคะ 2.5% ในอัตรา 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ และถ้าพบเพลี้ยไฟก็ควรฉีดพ่นด้วยอิมิดาโคพลิดนะคะ 8 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็เต็มอิ่มกับแผนการทำงานในสวนลำไยกันไปแล้วนะคะ แต่สำหรับเกษตรกรท่านไหนค่ะที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้นะคะที่เบอร์ 029677014 ค่ะ หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะที่ 0885075000 ค่ะ ที่ SMS นะคะพิมพ์และส่งกันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 4689110 หรือจะเป็นช่องทางอีเมลนะคะ ส่งกันมาค่ะที่ news@kstation.tv และที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆค่ะ จากรองศาสตราจารย์ดร.อำไพวรรณพรานุวัฒน์อาจารย์ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และก็ยังมีอาจารย์ภาวินมโนชัยจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อีกคนหนึ่งนะคะนั่นก็คืออาจารย์ยุทธนาเขาสุเมน จากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา วิทยาเขตลำปาง ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ และในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมห้ามพลาดแผนการทำงานในสวนลำไยที่มิ้นจะนำมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ